ชมไลฟ์สดเนี่ย
เออ
อย่าลืมทำบุญง่ายๆโดยการแชร์
อ๋อๆๆๆดีๆๆๆอาจารย์ฝากด้วยค่ะ <chuckles>
คือบางคนอาจจะเห็นเฉยๆนี่ยังไม่เกิดประโยชน์
อา อา
นะครับแต่ให้ช่วยกันแชร์ เพราะบางทีนะครับ แชร์ออกไปปุ๊บ
ค่ะ
คนที่ยังอาจจะทุกข์อยู่หรือคนกำลังหา อยากทำบุญพอดี
อาๆ
อะไรนั่นนี่นะครับเขาก็จะได้เห็น
อา
นะครับเขาก็จะได้สร้างเหตุ
ค่ะ
นี่ครับการทำความดี มันมีหลายวิธีไง
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าเราอาจจะช่วงนี้ขาดแคลนปัจจัยไม่สามารถที่จะ
อา
โอนเงินทำบุญ
อา
การแชร์นี่แหละก็คือการทำบุญเหมือนกัน
อาๆๆ
นะครับเป็นการทำบุญอีกวิธีหนึ่ง นะครับที่ เราคนเดียวเรามีเพื่อนมี FC เยอะแยะในเพื่อนของเรา
ใช่บางทีเพื่อนของเราแบบว่าเห็นประโยชน์เนาะเราแชร์ไปเฮ้ย
ใช่เขาเห็นประโยชน์
สร้างความสงสัยให้เขาเฮ้ยทำไมที่นี่พระเยอะจังเลยเออ
ใช่ใช่ใช่ พอเห็นภาพก็อาจจะเกิดความศรัทธาไงอยากทำบุญอย่างเงี้ย
อา อา
นะครับเลขบัญชีก็อยู่ไหนอยู่ใต้นี่แหละอยู่ใต้ไลฟ์สดนี่แหละ
ค่ะ
ครับก็สามารถ ทำได้นะครับ
ถ้าใครไม่รู้ก็พิมพ์ข้อความมาบอกว่าอยากได้เลขที่บัญชีเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆของเรากรูเข้าไปส่งไปให้ท่าน
เดี๋ยวก็จะช่
<laughs>
วยส่งเสริมท่านนะครับ
จะช่วยส่งให้เออ
ในการทำความดีนะครับเพราะว่าหลวงตาจะพูดเสมอความดีไม่มีเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นี่สำคัญก็คือ ถ้าสร้างดีเนี่ยดีทันทีมันได้ดีทันทีเลยไม่ต้องรอ
ค่ะ
นะครับว่าจะได้ตอนไหนนะครับ เพราะฉะนั้นในการชมไลฟ์สดให้เกิดประโยชน์ นะครับวิธีการชมไลฟ์สดให้เกิดประโยชน์ก็
ต้องใส่บัตรออนไลน์ด้วย
ใส่บัตรออนไลน์หรือไม่ก็แชร์
<laughs> เออแชร์
หรือเข้ามาก็มาคอมเมนต์สาธุอนุโมทนาด้วยกันนี่
อา อา
นะครับได้หมดเลยครับ
ค่ะ
ใครที่อยู่ในไลฟ์แชร์ไลฟ์ได้หมด
ค่ะ
นะครับก็ต้องขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ นะครับ การที่เข้ามาชมทุกวัน จิตใจเราก็จะเบิกบานแจ่มใสนะ
<chuckles> เบิกบานแจ่มใสเหมือนคนแอดมินเหมือนแอดมิน
<laughs> บุญนี่มันทำให้คนเรานี่เบิกบาน
<chuckles> เออ
นะครับเบิกบานแจ่มใส
ค่ะ
นะครับสบายใจสุขใจ นะครับ คนรอบข้างเห็นเราสุขใจสบายใจก็พลอยสุขใจไปด้วย
ค่ะ
นะครับ
วันนี้อาจารย์ก็จะต้องบอกว่า
พระอาจารย์ดลบอกว่ามันเป็นกฎแรงดึงดูด
<chuckles>
นี่นะครับ ท่านบอกว่ามันเป็นกฎแรงดึงดูด
เออใช่ค่ะ
นะ ถ้าเราใจดีนะครับคิดดีทำดีคนรอบๆข้างเราเนี่ย นะครับเขาก็จะอยากทำเหมือนเราด้วย
ค่ะ
เขาก็อยากทำเหมือนเราด้วย นะครับลูกหลาน คนในครอบครัวเห็นสิ่งดีๆเขาก็อยากทำดีเหมือนเราด้วย มันเป็นกฎแรงดึงดูดครับ นั่นก็คือเท่ากับเรานี่ได้ สร้างเหตุดีนะครับ ได้ส่งเสริมคนอื่นให้ได้ทำดีด้วย นะเพราะว่าเราได้แชร์ออกไปนะครับ เขาเรียกว่าเป็นธรรมทาน ครับเป็นธรรมทานเพราะฉะนั้นใครเห็นไลฟ์แล้ว
นี่ตอนนี้เราก็อยู่กับ
อย่าลืมแชร์
ครูแดง อาจารย์แดงนะพี่อภิวัฒน์วงศ์กันหานะสามารถไปติดตามได้นะเพจอภิวัฒน์วงศ์กันอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อ
แข่งดู <laughs> อ๋อ
ที่ YouTube
YouTube
ช่อง YouTube แล้วก็เพจช่องครูแดง
แข่งดูครับแข่งดูครูบดล
แคงดู ครูบดล
แข่งดูครูบดล
สามารถที่จะไปติดตามกันได้เนาะก็วันนี้เราอยู่กับ จะบอกว่าครูบาแดง
<laughs> กลับไปผวนไปผวนมางงเอง
แกงดูครูแดงอยู่กับอาจารย์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
<laughs>
ชำนาญการพิเศษ ซึ่งวันนี้ก็ได้ต้องบอกว่าไม่ได้แบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะเกษียณตัวเองออกมา
ใช่ใช่ใช่
ก่อนมาอยู่ที่วัดป่าประน้ำพินนะไม่ได้เกษียณตัวเองไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ย
<laughs>
ที่นี่มีความพิเศษยังไงนะนี่เป็นผู้ที่เพิ่งจะได้รับรางวัลเนาะ Open Chat ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไลน์ Open Chat
Line Open Chat คือเป็นแบบมือหนึ่งเรามีวิทยากรที่มีความรู้มากความสามารถ
นี่ <laughs> นะครับตอนนี้เราก็ สิ้นสุดแล้วในการบิณฑบาตเดี๋ยวค่อยคุยกันวันหลัง
สิ้นสุดกันเท่านี้
พรุ่งนี้ค่อยคุยกันต่อ
โอเคขอบพระคุณค่ะ